สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับ เช่าเหรียญนี้มานะครับเพื่อนๆ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับ เรียกว่าเหรียญหัวโตนะครับ มมหาธาตุนะครับ นี่ ข้างหลังผมจะมีตัวหนังสือนะครับ นี่ครับ มนะครับ วัดมหาธาตุนะครับ อ่า เดี๋ยวจะไปเอ่ยที่มาของเหรียญให้ฟังนะครับคร่าวๆนะครับเพื่อนๆว่าเหรียญนี้มีที่มายังไงนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดมมหาธาตุนะครับ วัดมหาธาตุนะครับ จัดสร้างประมาณปีศูนย์ห้านะครับ สร้างออกที่วัดมหาธาตุกทมนะครับ ปีสองห้าศูนย์ห้า โดยท่านมหามนตรี ศรีควรคังนะครับ และพระครูวินัยนะครับ ทร วงเล็บคล้อย คณะห้านะครับ วัดมหาธาตุนะครับ พิธีใหญ่และดีมากนะครับ เกจิอาจารย์ดังๆที่ร่วมปลุกเสกนะครับ อาทิเช่นนะครับ หลวงปู่ทิม วัดช้างให้ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม และหลวงพ่อกี่วัดหูช้าง หลวงพ่อเตวัดสามงาม หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ และเกจิดังๆอีกหลายท่านนะครับ ในยุคนั้นเลยนะครับ <coughs> แค่ฟังรายนามชื่อของเกจิที่ปลุกเสกก็ถือว่าน่าใช้แล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ เป็นทองแดงกระไหลทองนะครับ อ่า สวยนะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ นี่ ข้างหน้าจะเป็นรูปแบบเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นนี่ครับ นี่อักขระยันต์นะครับ แล้วก็จะมีมอม้านะครับ อักษรมอม้านะครับ แล้วก็วัดมหาธาตุนะครับ เดี๋ยวลองดูเหรียญกันนะครับ ลักษณะพื้นเหรียญนะครับ จะมีเส้นนะครับ เพื่อน เส้นนะครับ เส้นขนแมวนะครับ วิ่งเต็มเลยนะครับ หรือเส้นสายฝนนะครับ นี่ครับ วิ่งเยอะมากเลยนะครับ สังเกตให้ดีครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ อืม เห็นไหมครับ เส้นสายฝนวิ่งเยอะมากเลยนะครับ วิ่งตามพื้นเหรียญครับดูเม็ดลูกตาหลวงปู่ทวดนะครับ ลึกคมชัดเลยนะครับ อ่า เหยียบน้ำทะเลจืด ดูกระหนกครับเพื่อนๆ กระหนกคมชัดลึกนะครับ อักขระยันติดคมชัดลึกนะครับ ดูเหรียญครับ เส้นสายฝนนะครับ วิ่งนะครับวิ่งอยู่ในนี้เลยนะครับเต็มเลยนะครับ รวมถึงร่องนี้ครับ ระหว่างที่ว่าหลวงปู่ทวดนั่งนะครับกับอาสนะนะครับนี่ครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเลยนะครับ ทั้งในร่องแขนก็มีนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดีนะครับ พวกนี้นำไปเป็นหลักการพิจารณาได้นะครับนี่ครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับ กไหล่ทองเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆ ดูปลายนะครับ ปลายนิ้วเท้านะครับปลายนิ้วเท้าขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ จะมีลักษณะเหมือนแตกออกมาเป็นเส้นเป็นเป็นเส้นหนามนะครับ เล็กๆนะครับเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ผมพยายามพลิกกระแสงนะครับพลิกพลิกไปพลิกมาให้เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่าเห็นไหมครับจะแตกนะครับมาเป็นเส้นๆครับ มาเดี๋ยวดูรังเหรียญกันนะครับ <coughs> ดูรูเจาะหูเหรียญกันนะครับ จะมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ อืมจะปิ้นมานะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ มีเส้นขนแมวมีเส้นสายฝนวิ่งเหมือนกันนะครับ ตามพื้นหลังเหรียญนะครับ ตามขอบเหรียญจะมีร่องรอยการปิ้นนะครับปิ้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ คมชัดลึกนะครับเพื่อนๆ ถือว่าน่าใช้มากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างปีพศลึกอยู่นะครับ แถมเกจิที่ปลุกเสกลายนามที่ปลุกเสกก็เป็นเกจิที่สุดยอดทั้งนั้นนะครับ รวมทั้งเจ้าตำรับวิชาด้วยนะครับ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับ ก็มานะครับ อ่า เดี๋ยวดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดก็จะเป็นตัวตัด แบบตัดหยาบนะครับเพื่อนๆ ตัดมาแล้วก็ฉีกนะครับ นะครับ ตัดมาแล้วฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับเพื่อนๆเนี่ย ขาดครึ่งเลยนะครับ รอยเส้นครูดจะเป็นเส้นแบบใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อืม เหรียญนี้ มีพี่ท่านหนึ่งได้นิมนต์ไปแล้วนะครับ แต่ได้ขอพี่ท่านขอถ่าย เพื่อเก็บเอาไว้ดูก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ